สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Exit 8 นะครับ หรือทางออกหมายเลข8นะครับผม เป็นเกมตรวจหา Anomaly ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับผม ที่ผมเอามาเล่นในวันนี้ก็คือ ในเกมเนี้ยมันจะได้รับการเป็นภาพยนตร์สำหรับคนแสดงนะครับ มาเดี๋ยวเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ มา ก็ ตอนเริ่มอ่ะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ให้เรา เหมือนกับว่าเกมอยากจะให้เราอ่ะคอยเช็คว่า ไอตัวดั้งเดิมของทางที่เรามา เราจะต้องเดินตรงนี้ประมาณ 2-3 ครั้งก่อนนะครับ เราต้องเช็คก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง มีป้ายอยู่ประมาณ6รูปนะครับ แล้วก็มีพวกเนี่ยป้ายไฟต้องเช็คละเอียดมากเลยเกมนี้ แล้วมันค่อนข้างจะ <laughs> แสบอยู่ อย่างป้ายนี่ก็เปลี่ยนได้นะ <laughs> ไอ้พวกไฟนี่ก็อีก คือโดยรวมอาจจะเป็นเกมที่ผมมองว่า อันไหนยากมันก็ยากไปเลย อันไหนง่ายมันก็ <laughs> ง่าย อันไหนขำขันมันก็ขำขัน อ่ะ อันนี้มันเริ่มแล้วครับ เกมจะเริ่มสอนแล้วละ อย่ามองข้ามพวก anomaly ถ้าคุณเจอ anomaly ให้ทำการหันหลังกลับ แต่ถ้าไม่เจอก็ให้เดินหน้าต่อไป ให้ออกแค่ทางออกหมายเลข8เท่านั้น อันนี้เริ่มจากศูนย์นะครับ ถ้าเกิดเราผิดขึ้นมาเราก็ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลย โอเค ตอนนี้เราต้องตรวจสอบ โอ้โห เริ่มมาก็เจอแล้วครับ <laughs> ไฟเบี้ยว <laughs> ไม่ตรง เริ่มมาก็โอเคเจอละ โอเค หันหลังกลับได้เลยครับ จะเป็น1นะครับผม ไปต่อ จะต้องหาทางออกหมายเลข8ให้ได้ <laughs> ป้ายก็ยังดูปกติดี อะลุงมีอะไรผิดปกติเปล่าลุง ผมลืมทักลุงเลย โอ้โหวิ่งมาต้องสามสี่รอบเลยลืมทักลุง เหมือนป้ายก็ไม่มี ไอ้นี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะ <laughs> บางทีอาจจะตัวอักษรผิดอะไรแบบนี้ เอ้ อันไหนมันยากมันยากจริงนะ เช็คก่อน เหมือนจะไม่มีนะครับ โอเค ก็เริ่มจากศูนย์นะถ้ามันไม่ใช่อ่ะ <laughs> โอเค2แผ่นป้ายยังปกติดี ไม่ต้องรีบครับเราต้องค่อยๆเช็คด้วย เฮ้ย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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มืดเอ้ยกลับแล้ว อุ้ยตกใจหมดเลยมืด อ้าวแล้ว ลุงมาเช็คอะไรอ่ะ โอ้โหหันมามองด้วย3แล้ว โอ้โหตอนไฟดับนี่ ตกใจหมดเลยเฮ้ย โอ้ทำไมลุงติดสปีดกันอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย กลับแล้ว โอเค4แล้วโอ้โหลุงติดสปีดมากโอ้ โอ้โห แล้วรอบนี้ลุง จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ผมจะบอกว่า anomaly บางตัวทำเราต้อง มองได้นะแล้วเราจะต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่เหมือนกันนะ ทำไมมันไม่เจอเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหหน้าอย่างหลอนเลย โอ้ยดีนะขึ้นไปส่องข้างบนก่อนกลับเลย ลุงไม่เห็นหรอเมื่อกี้บนเพดานมีหน้าผีว่ะโอ้ หาละ ต้องส่องข้างบนดีๆเลยสินะแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกตาขยับ โอ้โห เฮ้ย ขยับงี้เลยเหรอ โกกลับเลย ไม่เดินต่อแล้วจ้าหันกลับจ้า โอ้โห6แล้วเหรอ มีอะไรไหม ลงปกติใช่ไหม ทำไมมันปกติหมดเลยวะ เฮ้ย เอ้ย มันเชิงจิตวิทยามากเลย เหมือนมีแต่ก็รู้สึกเหมือนมันก็ไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าเป็นศูนย์ก็เริ่มใหม่ มันก็แค่นั้นแหละโอ้ย7แล้วล่ะ โอ้ยทำไมเริ่มใกล้ความจริงรู้สึกว่า เราจะต้องผิดแน่เลยอ่ะ หืม แล้วลุงอ่ะ ลุงปกติไหมอ่ะ ลุง เฮ้ย มันปกติเกินไปจนน่าสงสัยว่าเรา เรามองข้ามอะไรไปหรือเปล่านะ เอ๊ะ เอ๊ะเหมือนป้ายมันใหญ่ผิดปกติปะ เอ๊ะ ป้ายมันใหญ่มากเลยนะ เออ รู้สึกมันป้ายมันใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย กลับเถอะ เอ๊ะ เฮ้ย ทางออกไปเล็บแปลแล้วป้ายใหญ่จริงเหรอเมื่อกี้โอ้โห เออป้ายใหญ่จริงด้วย แล้ว อันนี้จะมีไหมอ่ะ ลง ลุงครับ มันมีอะไรปกติผิดปกติไหมอ่ะ เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้ อ๋อ เอ๋ ไม่มีโอเค เริ่มใหม่ก็แค่นั้นแหละ เฮ้ยโอ้โหเจอทางออกโอ้โห ไม่หลอกกันใช่ไหม ขึ้นไปเลยครับโอ้โห เราหาทางออกหมายเลข8ได้แล้ว โอ้จบแล้ว โอ้โห เล่นแบบไม่ผ่านเลยเนี่ยวะเนี่ยกู เอ้ยแต่ไม่ค่อยยังไม่ได้เจออย่างอื่นเลยอ่ะเดี๋ยว เล่นอีกรอบแล้วหาพวก anomaly อันอื่นๆบ้าง เดี๋ยวเล่นไม่คุ้มมาเลย เนี่ยมันมี anomaly ทั้งหมด25อันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรา หาอันอื่นให้ ครบดีกว่า เนาะอุ้ยเจอละ เฮ้ย โอ้โห ใครครับเนี่ย โอ้โห ยืนจ้องด้วยอ่ะเฮ้ยเหมือนจะเป็นผู้หญิงด้วยนะ เฮ้ย กลับเลย เฮ้ยเดี๋ยว อะไร ตรงกำแพงข้างหน้านั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวิ่งได้ด้วยเฮ้ยวิ่งได้ด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่า อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยวิ่งถึงไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงไหนโอ้โหถึงนี่เลยเหรอโอ้โห เออ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมป้ายมันเป็นแบบเดียวกันหมดเลยวะ ไม่ใช่นะ หันเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ พี่สองคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ เอ๊ะ อุ้ย สวัสดีครับ ทั้งสองคนเป็นใครครับ เอ๊ะ เราหันหลังอ่ะอุ้ย โอ้ภาพตัดเลย โอ้ยเป็น anomaly ที่เรา อีนี่อีกแล้วเหลืออีก22อันสินะ เดี๋ยวทำไมมีไฟวะ ใช่เหรอไม่ปกติไม่เคยไฟขึ้นนี่ เออ กลับแล้วครับ เอ๊ะ ทำไมลงตัวใหญ่จัง ลงไปกินอะไรมาครับทำไมตัวใหญ่ขึ้นกินเห็ดมาริโอมาหรือเปล่าครับ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห ตัวสูงมาก กลับเลย โอเคกลับเลย อันนี้เจอแล้วของจริง เฮ้ยโอ้โห ไป งานพระคำโอ้โหยังร้อนเลย เฮ้ย ทำไมกรมันมาอยู่ตรงกลางขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรโอ้โห โอ้โหแล้วไปเล่นไชนิ่ง โอ้ยแล้วน้ำมันไหลขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โหไปห้ามสูบเพียบเลย โอ้โห โอเคกลับ คิดเป้ปะ เหมือนห้องมันหายไปห้องหนึ่งปะ เอ๊ะ เออ เฮ้ยโอ้โหทำไมหน้าลุงเป็นงั้นนะ อย่าเข้าใกล้อย่ามาเข้ามาใกล้ผมอย่า ไม่เอาไม่เอา เอ๊ะแปลกๆเนาะ เอ๊ะ มันทำไมมันเป็นทางออกหมายเลขศูนย์วะ มันหลอกเรานี่เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาหลอกผม เดี๋ยวพื้นแปลกๆนะคุณโอ้โหแล้วพื้นหน้าโอ้โหเป็นหน้าคนด้วยโอ้โห กลับเลย เฮ้ย โอ้โหตกใจหมด โอ้โห โอเค เดี๋ยว โอ้โห สีดำอะไรนี้ มัน โหล้างแอร์บ้างนะ ดำขนาดนี้ เอ๊ะ ทำไมลุงหันทำไมต้องหันมามองหน้าผมแบบนั้นนะปกติไม่เคยหันมามองนี่ เอ๊ะ แปลกๆนะ ลุงมีอะไรผิดปกติไหมลุงเฮ้ยเดี๋ยว แต่มันกลับหัวกันนะ โอ้โหกลับเลย เอาโอ้โห ไปสลัวเลย โอเคกลับ เฮ้ย เฮ้ย โห อย่างมืดโอ้โห จะบอกแล้วว่าหลอกให้เราตกลงไป ไม่เอา กลับเลย ตรงเนี้ยผมดูหลายรอบเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห ขยับอย่างนี้เลยโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยว พื้นแปลกๆไม่มันไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนนะ โอ้พื้น มันมีแค่ คล้ายๆก็มีแบบเนี้ยแต่มันไม่ขนาดไอ้ตรงเนี้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยขนลุก โอ้โห เหลืออีกหนึ่ง โอ้โห แล้วลุง โอ้โหแล้วลุงหน้ายิ้มโอ้โหลุงหน้ายิ้มอย่างนี้โอ้โห จะเจอเรื่องอะไรมาเหรอครับลุงโอ้โหผมอะไรกลับแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเจอ anomaly ครบแล้ว anomaly ทั้งหมดครบแล้วขอบคุณสำหรับการเดินทาง ใต้ดินนี้ โอเคผมออกแล้วนะ เฮ้ย โอเค จบครบสมมูลครับผมหา anomaly ครบแล้วครับผม ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเกม Exit 8 นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ